สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Solution ไพ่พลิกชีวิตกับพรีมนะคะ วันนี้เนี่ยพรีมจะทำคลิปอัปเดตดวงของเพื่อนๆชาววันอังคารค่ะ ในเดือนมีนาคม 2564 ในเรื่องของการงานการเงินและความรัก เพื่อนๆจะเป็นอย่างไรมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในเดือนมีนาคม 2564 นะคะ การงานของเพื่อนๆเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะมีบางอย่างบางงานหรือบางโปรเจกต์ที่จะเพิ่งจบไปหรือจะต้องยกเลิกไปหรือจะต้องหยุดไปนะคะ มันเป็นการจบโปรเจกต์ก็ได้หรือว่าการผลัดเปลี่ยนหรือการที่จะหยุดสิ่งหนึ่งเพื่อไปทำสิ่งใหม่ไปทำสิ่งอื่นแบบนี้ค่ะได้ ซึ่งมันจะต้องมีการศึกษาค้นคว้าต้องมีการพัฒนาความรู้ศักยภาพอาจจะมีการเขาเรียกว่าเข้าการสัมมนา เข้าอบรม การประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษเลยนะ ในเดือนมีนาคม รวมถึง ไพ่อะค่ะก็เหมือนเตือนให้ระวังเนาะเรื่องเกี่ยวกับแบบสถานที่ทำงานคำพูดคำจาหรือหากเราตั้งใจทำงานอยู่ดีๆแต่มีคนไม่ชอบคอยเมาส์คอยเหน็บแนมคอยนินทาหรือทำอะไรให้เกิดสภาวะแวดล้อมที่ไม่ดีอะค่ะก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งมั่นตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาทำงานสร้างผลงานของตัวเองให้ดีแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจสภาพแวดล้อมเสียงคนอื่นที่มันไม่ค่อยโอเคเนาะ เพื่อที่จะทำให้การงานเนี่ยดำเนินต่อไปได้นะคะ ให้เพื่อนๆโฟกัสมากขึ้นเรื่องของการเรียนรู้ การสัมมนา การหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อที่จะทำให้การงานมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเนาะ ในส่วนของการเงินค่ะ การเงินเนี่ยดูเพื่อนๆจะค่อนข้าง เขาเรียกว่าแบบมันมีความติดติดขัดขัดน่ะ เดือนมีนาคมนะคะ ในเรื่องของการเงินเหมือนเพื่อนๆจะมีความคิดมากวิตกกังวลคิดแบบทบทวนเรื่องการเงินอย่างหนักเลยอะค่ะ แล้วก็ ต้องระมัดระวังการสูญเสียเงินจากการทะเลาะการโมโหหรือว่าเวลามีอะไรไม่ถูกใจแล้วเกิดอารมณ์ปรี๊ดปราดขึ้นมาทะเลาะกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ต้องเสียเงินหรือใช้จ่ายเงินไปก็ได้นะคะ อันนี้เหมือนขึ้นมาเตือนว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องของอารมณ์และการจับจ่ายใช้เงินด้วยนะคะ การเงินนะคะ ไพ่ใบนี้มันเหมือนเป็นการบอกว่า เดือนนี้จะรับซ้ายจ่ายขวานะคะ เข้าออกกันเป็นพันละวันเลยนะคะ ยังไงอันเนี้ยเพื่อนๆก็ลองจัดการ manage พอร์ตเงินของตัวเองให้รัดกุมกว่านี้เนาะแล้วก็ควบคุมอารมณ์ ควบคุม control อะไรที่เพื่อนๆอยากจะทำด้วยเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วในส่วนของความรัก ในส่วนของความรักค่ะของคนที่อาจจะมีปัญหาคาใจอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องรักซ้อน มีมือที่3เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มีการเจ็บปวดรวดร้าวกันจากในเรื่องของความรักอะค่ะ มันก็เป็นเดือนที่ดีหรือมันมีโอกาสในการที่จะ ชำระล้างจัดระเบียบจัดเตรียมอะไรที่มันยังไม่ลงรอยหรือว่ายังไม่ได้รับอะไรที่มันชัดเจนมันเป็นเวลาแห่งการเคลียร์เนาะเพื่อให้ทุกอย่างมันแบบดูเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของคนที่มีคู่ก็อยากจะให้ระมัดระวังแล้วก็เหมือนดู จับตาดูหรือคอยสอดส่องเอาใจใส่คนรักให้มากเป็นพิเศษนะคะ เขาก็จะได้ไม่ต้องมีเวลาไปสนใจใครคนอื่น รวมถึงพยายามที่จะใช้คำพูดดีๆ พูดจาหวานๆนิดนึง แล้วก็อย่าใช้อารมณ์ร้อนมากในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าคำพูดคำจาบางอย่างถ้าเกิดพูดออกไปแล้วอะมันเสียดแทงจิตใจ มันทำให้เกิดบาดแผลและเกิดความเจ็บปวดขึ้นในความสัมพันธ์ได้นะ อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาเป็นพิเศษด้วยนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยน่าจะดูจากหน้าไพ่อาจจะยังต้องอยู่สวยๆ โสดๆ ใช้เวลากับตัวเอง แล้วก็แบบเหมือนทำตัวเองให้ดี ทำในสิ่งที่ชอบ เคลียร์ปัญหาจัดการเรื่องของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่มากกว่า ยังไม่ได้มีคนรักดีๆ หรือใครที่แบบเข้ามาในช่วงนี้เนาะ แล้วปิดท้ายก็คือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกอยากจะสื่อสารกับเพื่อนๆชาววันอังคารค่ะไพ่ที่พรีมจับให้ได้เนี้ยก็คือเป็นไพ่เกี่ยวกับการฉุดอะ เหมือนแบบจริงๆแล้วเพื่อนๆน่าจะขึ้นสูงได้มากกว่านี้แต่เหมือนมันมีปัญหาที่ฉุดรั้งเพื่อนๆให้แบบดิ่งลงอย่างเงี้ยค่ะพรีมเลยเปิดไพ่ขยายมาแล้วก็ได้ไพ่เป็นเงินเป็นทองแสดงว่าเรื่องที่ฉุดรั้งเพื่อนๆในเดือนนี้ค่ะน่าจะเน้นเป็นเรื่องของการเงินค่อนข้างมากแล้วก็เป็นส่วนใหญ่เลย อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ รายจ่ายบางครั้งเราอาจจะจ่ายแบบสเปะสปะไปในหลายๆทางโดยที่เราไม่ได้มีการจดบันทึกหรือว่าควบคุมรายจ่ายอย่างดีอ่ะเราอาจจะไม่รู้ว่าเรามีค่าใช้จ่ายจุกจิกพอมันรวมกันแล้วมันเป็นก้อนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยรวบรวมรายจ่ายทุกอย่างมาไว้ในที่ที่เดียวที่เพื่อนๆสามารถที่จะดูแลได้อย่างครบถ้วนครบองค์ประกอบเลยว่าเราจะต้องใช้จ่ายอะไร บ้างมากน้อยแค่ไหน เราจะได้สามารถที่จะ manage จะเพิ่มหรือจะลดอะไรที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นได้มากขึ้นนะคะ ก็จะได้ช่วยให้การเงิน flow ขึ้นได้บ้าง โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมตลอดทั้งคลิปนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย